ว่ามีเงานี่เห็นผมมีเงาเห็นไหมผมมีเงานี่เล่นได้ และไม่หลุดด้วยนะฮะซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็คือเราต้องมีแอปนี้ก่อนครับผม Mobile GLUS อันแรกที่วิธีโหลดก็คือเราต้องเข้า Google Chrome ครับผม แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยครับว่า Mobile แล้วก็ GLUES นี่ครับผม เว็บแรกกดไปเลยครับผม แล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นะฮะนี่ ตัวล่าสุดนะครับผมก็คือตัว 1.0.1 นะฮะนี่ครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้กดดาวน์โหลดเลย ซึ่งแอปตัวเนี้ยมันไม่ได้ช่วยให้เราเล่นแสงเงาแบบทุกตัวได้นะ คือมันแก้บั๊กต่างๆได้ด้วยนะฮะนี่ผม Shader Support ก็คือ Shader ทุกตัวเนี่ยตอนนี้เราสามารถเล่นได้แล้ว ต่อให้เป็น CPU ที่ไม่ใช่ Snapdragon เนี่ยเราเล่นได้แล้ว แล้วก็ Mod Support นะผม มัน support หลาย mod แล้วนะฮะสำหรับ Render ตัวนี้ ซึ่งปกติถ้าเกิดใครที่เล่น Render ตัวเนี้ยคู่กับ LTW เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ mod แผนที่ได้นะ มันจะเด้ง แต่ตอนนี้คือเขาสามารถแก้ได้แล้ว โอเค เมื่อดาวน์โหลดแอปและติดตั้งแอปแล้วเนี่ย ให้เราเข้าไปที่แอปครับผม มันจะมาหน้านี้ ตอนแรกมันจะปิดก่อน มันจะปิด นี่ ตอนแรกมันจะมีมาแบบนี้เลย ให้ทุกคนดูช่องด้านล่างนะผมเนี่ยตรงเนี้ย ให้เปิดนะผมคือ enable นี่ให้เปิดเอาไว้ แล้วก็ error setting เนี่ย ให้กด auto ไว้ auto ทีนี้เราก็มากดเปิด 2 ตัวด้านล่างด้วยครับผม กดโอเค โอเค นี่ครับผม เปิดไว้ประมาณนี้
ส่วน PojaGoWarm นะผมก็ตั้งค่าขวาบนนะครับผม แล้วก็ Video and Renderer นะฮะ แล้วก็ Renderer อันบนสุด แล้วก็ปรับเป็น Mobile นี่นะครับผม ประมาณนี้
ตั้งค่าของแอป ZALITH เนี่ยก็คือเข้าแอปมาปุ๊บกดตั้งค่าขวาบนนะฮะ แล้วก็กดคำว่า Renderer เนี่ย ตอนแรกก็จะเป็น GL4 นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานะเป็น Mobile นี่ค่านะครับผม แล้วก็เลื่อนลงไป นี่นะคำว่า Renderer ตอนแรกก็อาจจะเป็น LTW หรือเป็น Holy ให้ทุกคนเนี่ยเลือกเป็น Mobile ครับผมนี่ Mobile ให้เลือกเป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลด Shader เสร็จสรรพอะไรให้เรียบร้อย โอเค นี่นะฮะเผื่อใครไม่เชื่อนะฮะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยเป็น Dimensity นะฮะ นี่นะครับผม Tecno pova 6 pro 5G นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองปล่อยให้โทรศัพท์ผมเนี่ยวิ่งนะ ทุกคนก็จะเห็นว่าโทรศัพท์ผมวิ่งด้วยเฟรมประมาณ 300 กว่าๆนะฮะ โอเค ทีนี้เรามาลองใส่ shader กัน shader ที่CPU Dimensity เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่ Snapdragon นะฮะ โอเค นั่นคือลอง BL เอ้ย BSL กันก็จะประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมฮะว่ามีเงา นี่เห็นผมมีเงา เห็นไหมผมมีเงา นี่เล่นได้ และไม่หลุดด้วยนะฮะ โห เป็นไงฮะ นี่แหละ BSL อาจจะไม่ได้ลื่นมาก แต่แค่นี้ก็พอใจแล้วฮะ โอ้โห ดูเงาดูอะไรนี่สิ แล้วก็ done โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา skip ครับผม Make Up Ultra Fast ก็จะประมาณนี้ ทุกคนก็จะเห็นว่าเฟรมผมวิ่งประมาณที่ 80 กว่าๆนะฮะ เพราะงั้นถ้าเกิดใครที่ไม่มี shader สเปคต่ำเล่นเนี่ย ผมแนะนำ Make Up นะฮะ ก็จะเห็นว่าผมไหม frame rate นิ่งๆเลย 80-90 นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม นิ่งๆเลย แนะนำมาก Make Up ปานกลางนะฮะ นี่นะครับผม นี่โชว์กราฟิก medium ก็จะประมาณนี้เห็นไหม น้ำแบบ สวยๆเลย ที่ผมจะมาลองนะคือ Super Duper Vanilla นะ ลองดูกัน ไม่ได้นะฮะ เห็นไหมฮะ error เลย เล่นไม่ได้นะฮะ Super Duper แหม ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเสียดาย ไม่ว่าต้องขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ โอเค สำหรับใครที่กำลังมองหา shader ลื่นๆเนี่ย ก็คงแนะนำ Make Up นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะผม ไปละ บ๊ายบาย